เนี่ยไอ้พวกเนี่ยบอสตัวนั้นอ่ะมันโคตรเก่งเหมือนเดิมเลยเนี่ยมันยังเก่งเหมือนเดิมเลย
เฮ้อแต่สุดท้ายนายก็ฟาร์มเลเวลจนฆ่ามันได้ใช่ไหมล่ะ
เคเจงั้นเหรอ นายมาทำอะไรที่วะเนี่ย
ดูเหมือนว่านายจะส่งพวกตัวน่ารำคาญนั้นมาตามไล่ล่าฉันตลอดเลยสินะ ดูเหมือนว่านายจะมีปัญหากับฉันล่ะสิ
นายนายเอาปัตเตอร์เลียนมาทำไมวะเนี่ย
สงสัยไม่รู้จักคำว่าหลอกล่อสินะ
เฮ้ย ยี่
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ drop kick ยะ
เอ้ย ยี่
ฮึ
ยี่
ยะ
ยี่
ฮิอะ
ยี่อะ
ฮิ ยะ
อะอะ
ยะอะฮิ ฮิ ฮิยะ
อะ
ยะ
เฮ้ย
ไม่น่าอายจังเลยนะแกตอบโต้ช้าเกินไปในการต่อสู้นะจงโง่
นี่ KJ นายนะแข็งแกร่งจริงๆนั่นเลยนะ แต่ฉันคงต้องหยุดยับยั้งตัวเองสักหน่อยแล้ว ยี่
หายไปไหนแล้ววะ
อ๋อ
เออฮะ
ยี่
งอ อ้า <laughs> เหลือเข้าสิโชว์ให้ฉันเห็นหน่อยว่านายน่ะ
เฮ้ย
ทำให้ฉันประทับใจ จนฉันต้องใช้พลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของฉัน นายบังคับให้ฉันต้องเรียก stand ของฉันออกมา Carving of Fool ถ้าแกจะถามถึงพลังของเขาแล้วก็ฉันจะบอกให้ ว่าพลังของเขาคือการ summon สิ่งนี้ เค้กวันเกิด
เออนี่ นี่มันอะไรวะเนี่ยมันโคตรบ้าเลย